สรุปข่าวประจำสัปดาห์ วันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางมารี นครวัฒน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนางสาวนิธิตาชูประเสริฐศักดิ์ นางสาวจำเนียร เรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวธัญชนกเปรมอ่อน นักวิชาการแรงงาน สำรวจกลุ่มเครือข่ายแรงงานนอกระบบ เพื่อส่งเสริมและสร้างการรับรู้ความปลอดภัยในการทำงาน ให้แก่แรงงานนอกระบบจังหวัดอุทัยธานี รวมทั้งการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่แรงงานนอกระบบจังหวัดอุทัยธานี จำนวน สาม แห่ง ได้แก่ กลุ่มจักสานบ้านเกาะอีเพลิน อำเภอหนองฉาง กลุ่มใบไม้เปลี่ยนเมือง อำเภอบ้านไร่ กลุ่มเขาวงกาเม้น อำเภอลานสัก วันอังคารที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการด้านการให้ความช่วยเหลือเยียวยา เพื่อติดตามการปฏิบัติงานในการให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และควบคุมดูแลการรับบริจาคเงินและสิ่งของให้ไปเป็นตามระเบียบกฎหมายโดยมีนายอลงกตวรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุทัยธานี เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายเศรษฐสิทธิ์จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ พี โอ ซี จังหวัดอุทัยธานี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายพีรพลตันทโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธาน เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ตามข้อสั่งการศูนย์ปฏิบัติการกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดอุทัยธานี รวมถึงพิจารณาการจัดงานทำบุญศาสนาทอดกฐิน การเปิดสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุทัยธานี โดยต้องผ่านหลักเกณฑ์ตามที่สาธารณสุขกำหนด ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี เวลา สิบสี่ นาฬิกา นางสาววิชุดาสอนปาน นักวิชาการแรงงาน และนางสาวสรินดาจันนันท์ เจ้าหน้าที่ธุรการ เข้าร่วมการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เข้าใช้งานระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ของสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในกระบวนการรับส่งหนังสือราชการ การจัดเก็บและการค้นหาเอกสาร รวมถึงการลดใช้กระดาษของจังหวัดอุทัยธานีอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี วันพุธที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสาม นาฬิกา นางสาวนิธิตาชูประเสริฐศักดิ์ และนางสาวจำเนียรเรืองเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ให้คำปรึกษาแก่ลูกจ้าง โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำปรึกษาแนะนำสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนได้อำนวยความสะดวกแก่ลูกจ้างผู้มาติดต่อ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวนิธิตาชูประเสริฐศักดิ์ นางสาวจำเนียรเริงเขตกรรม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวนพวรรณท่าเจง นักวิชาการแรงงาน ได้ตรวจส่งเสริมนายจ้าง เจ้าของสถานประกอบกิจการ เพื่อให้ปฏิบัติตามมาตรการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ณ บริษัทพระปฐมจำกัด อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี วันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสัทธสิทธิ์จำเรียง นิติกรปฏิบัติการ และนางสาววิชุดาสอนปาน นักวิชาการแรงงาน ให้คำปรึกษาแก่ลูกจ้าง กรณีนายจ้างเลิกจ้าง พนักงานตรวจแรงงานได้ให้คำปรึกษาแนะนำสิทธิที่ลูกจ้างพึงได้รับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสิทธิการว่างงานตามพระราชบัญญัติประกันสังคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตลอดจนได้อำนวยความสะดวกแก่ลูกจ้างผู้มาติดต่อ วันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี และนางสาวจารุวรรณตีลาด เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุทัยธานี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการด้านแรงงานจังหวัดอุทัยธานี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อดำเนินการทบทวนแผนปฏิบัติการด้านแรงงาน ให้มีความสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ตลอดจนนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล และแผนพัฒนาจังหวัด กลุ่มจังหวัด ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอุทัยธานี อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ผ่านช่องทาง ยูทูบ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี